ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นเสริมนะครับอินเทอร์เน็ตหรือว่ารหัสเน็ตฟรีนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ เป็นจำนวนทั้งสิ้น แปด ตัว แปด รหัสนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ ศูนย์ บาทพอนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ ไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ ตัวที่สองนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ตัวที่สามนะครับ ดอกจันเจ็ดเก้าเก้า นะครับ ดอกจันหนึ่ง ดอกจันสองสามศูนย์ศูนย์ หกห้าเจ็ดหกหกศูนย์ ดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สิบเมกนะครับ ใช้งานได้สามสิบวัน ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันสามห้าหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวัน ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง ดอกจันสอง สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้เจ็ดวัน ตัวที่หกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามหก สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจันเจ็ดเก้าเก้า ดอกจันหนึ่ง ดอกจัน สองสาม ศูนย์ศูนย์ หกห้า แปดหกหกศูนย์ ดอกจันสามหก สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สิบเมกนะครับ ใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ตัวที่แปดนะครับ ดอกจันเจ็ดเก้าเก้า ดอกจันหนึ่งนะครับ จันสอง สามศูนย์ศูนย์หกห้าหกหกศูนย์ ดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สิบเมกนะครับ ใช้งานได้สามสิบวันนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสมัครได้ก็ยินดีด้วยนะครับ